สวัสดีครับ ผมพามาดูกุญแจรีโมทของ New Toyota Veloz นะครับ มีให้ด้วยกัน สอง ชุดนะครับ ในรีโมทตัวนี้เนี่ยประกอบไปด้วยรหัสกุญแจนะครับ รหัสอยู่ด้านหลังผมไม่ได้เปิดนะครับ เพจตัวนี้อย่าทิ้งนะฮะ ในกรณีที่รีโมทตัวนี้หายเนี่ยเราสามารถสั่งซื้อที่ Toyota ได้นะครับ ใช้รหัสตัวนี้ครับในการสั่งนะครับ ต่อไปครับ ตัวกุญแจไว้สำหรับไขรถยนต์ในกรณีที่รถยนต์แบตเตอรี่หมด หรือรีโมทตัวนี้แบตเตอรี่หมดนะครับ อยู่ทางด้านหลังตัวนี้ครับ สลักครับ ดึงถอยหลังครับ กุญแจออกมาแล้วฮะ ก็สามารถไขรถได้ครับ ส่วนรีโมทตัวนี้นะฮะ มีฟังก์ชันอะไรบ้างครับ ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์กุญแจปลดล็อกครับ การปลดล็อกรถคือกดตรงนี้ได้เลยครับ ในกรณีที่เราต้องการล็อกรถนะครับ ให้กดตรงโลโก้ตรงนี้ครับ โลโก้ Toyota ครับ กดไปเลยครับ นี่คือการล็อกรถนะครับ จะไม่เหมือนกับรุ่นอื่นนะครับ ที่มีสัญลักษณ์ล็อกและก็ปลดล็อก สองตัวเหมือนกันนะครับ อันนี้สำหรับ New Toyota Veloz นะครับ ล็อกรถกดที่โลโก้ Toyota ครับ ปลดล็อกรถกดที่สัญลักษณ์ปลดล็อกรถครับ ส่วนวิธีการทำงานเวลาเราอยู่ที่รถ เวลาจะปลดล็อกรถหรือล็อกรถนะครับทำยังไงบ้าง เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ การล็อกประตูสำหรับเจ้า Veloz นะครับ ให้แตะที่สองขีดตรงนี้ครับ นะครับ กระจกจะพับอัตโนมัติครับ ถ้าต้องการ ปลดล็อกประตูครับ กดสองขีดกันครับ เนี่ยครับ ก็จะปลดล็อกแล้วครับ สองขีดตรงนี้นะครับ ทั้งล็อกและปลดล็อกครับ แต่ต้องมีกุญแจ smart key อยู่ที่ตัวนะครับ นี่ครับ
นะฮะ
Battle for any matter to get the perpetrator like an educator.
ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะ
I get the calculator, add it up the haters.
ครับ และเดี๋ยว ผมจะทำคลิปวิธี
They wanted me to make them like a gladiator.
การดูแลรักษารถยนต์
I get the alligator and have it ripping inside you to get you back, you little traitor.
หรือการแก้ไข ปัญหาเบื้อง ต้นให้เพื่อนๆอีกครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
Try to rattle my wits to get on my brain. You try to rattle my hips to get on my chain. Cause they try to trick me just so they could get at my sucker cash. But that's some hoo-ha, doo-dah, balderdash. Yeah. Go get it. Yeah. Uh.